สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่าวตึงเดินทางมาไทยควายงามเด้อมื้อนี้มาเล่นควายงามครับพี่น้องครับอยู่สอสมศักดิ์ฟาร์มครับบ้านหยังครับนี่ครับ
บ้านหนองคูตำบลนาเลิงครับอำเภอม่วงสามสิบครับผม
จังหวัดอุบลเนาะ
จังหวัดอุบลราชธานี
อยู่ สอสมศักดิ์ฟาร์มบ่ครับพี่
สอสมศักดิ์ฟาร์มผมหมวดเกรียงไกรครับ
เออหมวดเกียงไก่เด้อพี่น้องครับหูจัก
จะปอจะแบ่งปันควายงามครับผม
เออ นี่มาเบิ่งตัวแรกกันก่อนครับนี่เป็นควาย ท้องแรกบ่ครับนี่
ครับท้องแรกสาวครับ
สาวท้องแรกเนาะ
ฟันแท้คู่นึงครับลูกสร้างอุดรแต่ว่าสมสม
สูง
สมกับนครหลวงครับ
อืมเบิ่งครับ
ท้องกับนครหลวงครับผม
สูงเท่าใดครับ
ได้แปดเดือนครับผมท้องได้แปดเดือน
ความสูงเท่าใดครับ
ร้อยห้าสิบครับผม
ร้อยห้าสิบเด้อพี่น้องหันขางมึงนะครับหันขางไปทางนั้นนะครับ เออนี่หยุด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 โอ้ยถ่ายมังนาวตัดครับพี่น้องครับท้องแปดเดือนแล้ว เอกสารครบบ่ครับตัวนี้
เอกสารครบครับ
โอ้เอกสารครบเด้อพี่น้องเด้อจึงโทรมาสอบถามเพิ่นได้ครับ คุณหมวดเกรียงไกรนะครับเนาะ
ครับผมครับผม
ผู้หมวดครับผู้หมวดนี่ทายกล้วยผู้หมวดได้มือนี่ เบิ่งครับพ่วงหาง โอ้ยงามอีหลีครับพี่น้องครับ สูงเท่าใดกว่าครับ
สูงร้อยห้าสิบบวกลบครับ
เปิดราคาไว้เท่าใดครับตัวนี้
เปิดราคาไว้แสนหาครับผม
หนึ่งแสนห้าหมื่นนาะครับเนาะ
ครับผม
ห้าหมื่นหรือห้าพันครับ
หาหมื่นครับ
ห้าหมื่นเด้อพี่น้องเด้อแสนห้าหมื่น
ต่อรองได้ครับต่อรองได้
ต่อรองได้เด้พี่ควายงามครับ
นะครับ
โอ้ยอีหลี คนน่ะเอิกเผาใหญ่พ่ออ่องเบิ่งแน่ ตาเต็มแก้มจำอีกต่างหากเบิ่ง
ครับนาโหนกนางามครับ
คนน่ะเบิ่งครับ สูงร้อยห้าสิบครับ ประกันท้องเด้อพี่น้องประกันท้อง
ครับประกันเบิดคู่ยางครับ
ท้องแปดเดือนแล้ว แสนห้าหมื่น นี่คือควายแม่สาวทองแรก ใหญ่ครับพี่น้องครับใหญ่ใหญ่ ขุนเล็บหนากูบดีเบิ่งครับความงามครับ ไผบ่คักขี่รถมาเลยเบิ่งตัวจริงได้เนาะครับเนาะ
ครับครับเน้นเน้นเบื้องตัวจริงครับผม
ปักพิกัดมาเลยครับ สอสมศักดิ์ฟาร์ม นี่ครับเบิ่งครับอุ้ยถ่ายเป๋เบิ่งเคิงเลยนี่เบิ่งครับบ่เตะบ่ถีบตัวข่วย ถ่ายสร้างคักๆถ่ายมึงเน่าตัดเพิ่นว่า
ครับ
โอ้สมราคาเพิ่นอีหลีครับพี่น้องครับ
หน้าตาครับ
เบิ่งใกล้ๆครับเบิ่งใกล้ๆครับ
หน้าโหนกครับ
เบิ่งใกล้ๆครับนี่ครับ แสนห้าหมื่นครับพี่น้องครับต่อรองได้ ส่งฟรีจักโลครับตัวนี้
สองร้อยครับผม
ส่งฟรีสองร้อยโลไปเลยครับพี่น้องโอ้ยงามของเพิ่นอีหลีพี่น้อง อยากได้ไปเฮ็ดพันธุ์บ่ครับโทรมาเด้อโทรมาเด้อพุ่นน่ะ
ส่งทั่วภาคอีสานคือเก่า
งานสูงร้อยห้าสิบเนาะครับเนาะ
ครับผมแมนครับแมน แม่สาวทองแหลกฟันแท้คู่หนึ่งครับ
เบิ่งสุดยอดครับ สุดยอดสุดยอดเบิ่งครับ แข้งขาใหญ่ดี เล็บหนาโกบดี
แข้งขาใหญ่ครับ
เล็บหนาโกบดีครับประกันท้องครับเบิ่งครับ นี่ควาย ครั้งแรกครับบ่าวตึงมาทายควายครับพี่น้องครับ ฝากติดตามในเด้อ ควายงามควายงาม ปูนท้ายมึงเน่าตัดเบิ่งนะครับ แสนหา สมราคาของเพิ่นอยู่เด้ครับ นี่ สนใจโทรหาผู้หมวดเกรียงไกรได้เลยครับ
ยืนดีๆลูก
ต่อสมศักดิ์ฝาก
ครับ
นี่คือควายตัวแรก
ยืนดีๆลูก
ควายทองแปดเดือนแล้ว สมกับพ่อใดก็ครับทองพ่อใดก็
กับนครหลวงครับ
โอ้นครหลวงครับพี่น้องครับ
ครับโตเพื่อนนี่เป็นลูกสร้างอุดรครับสายสร้างอุดร
นั่นครับ ปูนสายเลือดดีครับกล้วยสายเลือดดี นี่มาถึงบกล้าเขาใกล้ปานใดย่านกล้วยจังหน่อย แต่ว่าเพิ่นหูอยู่ครับหูอยู่ นี่หูอยู่
หนาโหนกดีครับ
เบิ่งครับ
หนาโหนกหนาคมดี
แสนหาครับพี่น้องครับตัวแรกผ่านไปครับนี่
ครับผม
สุดยอดสนใจโทรมานี่คือควายทองตัวแรก ไปชุดที่สองครับ
แม่ลูกครับ
เอาเป็นแม่ลูกเนาะครับเนาะ
ครับผม
มาต่อกันที่แม่ลูกครับพี่น้องครับ
ลูกเพื่อนเป็นลูกเจ้าไม้ครับ ลูกเจ้าไม้ได้เจ็ดเดือนครับผม
เจ็ดเดือนนะเด้อพี่น้องเจ็ดเดือน
ครับ
เพศเมียเจ็ดเดือนลูกเจ้าไม่
แม่นครับ เคสนี่ซื้อสองได้สามครับ
นั่นซื้อสองในสามพี่น้อง
แม่กระท้องเหรอครับ
ท้องเจ็ดเดือนครับ
ท้องสี่เดือนครับกับช้างอุดรครับ
ลูกตัวที่เท่าใดในท้องครับ
ลูกตัวลูกตัวที่สามค่าทองครับ
ลูกสามค่าทองเด้อพี่น้องครับ
ครับ ลูกสามค่าทองครับ
เอกสารครบคือกันครับ โอ้เขามางามให้พี่น้อง เขาโค้ง
เขาวงครับ
เขาวง
เขางามครับเขางาม
คุณนะเบิ้งครับ เบิ้งครับหูอยู่ครับ
หู้ครับหู้หู้หู้ครับผมหู้
หูนะครับหูหู โอ้เขามางามใช่ครับเบิ้งครับซื้อสองในสามครับชุดนี้เปิดไว้ครับ
เปิดไว้แปดสิบห้าครับแปดหมื่นห้า
แปด แปดหมื่นห้าบ่ครับ
ครับแปดหมื่นห้า
โอ้ถูกครับโคมนี่ถูกน่าสนใจครับซื้อสองในสาม
ลูกงามครับลูก
แปดหมื่นห้า
ลูกใหม่ครับลูกใหม่
แม่ประกันทองอีกต่างหาก
ครับ
เจ็ดเดือนก็ครับ
ท้องสี่เดือนครับ
ทองสี่เดือนเด้อตัว
ประกันท้องครับ
ตัวทองเรียบร้อยประกันทองครับ
ครับผม
นี่แปดหมื่นห้าครับพี่น้องครับแปดหมื่นห้า
นี่ลูกสาวลูกเจ้าไม้ครับ
ลูกนี้เป็นลูกเจ้าใหม่ครับ มีแต่ข้วยตระกูลดีๆกอดีๆครับนี่มีสายเลือดทุกตัว
เดี๋ยว
แม่สูงเท่าไหร่ครับแม่
แม่สูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบครับ
สูงร้อยสี่สิบห้าพี่น้องอุ้ยมันเป็นแต่เอาสักนะ เบิ่งครับ แปดหมื่นห้าครับพี่น้อง ซื้อสองได้สามอ้าวคุ้มครับคุ้มนี่คุ้มคุ้ม ลูก
นี่ลูกสาวเพิ่นครับ
ลูกก็งามครับ
ลูก ลูกเจ้าไม้ครับ
คุณนะของแท้แน่นอนครับเบิ้งครับ จักจักจัก
ตัวเมียครับหนาตึ๊บหนา
จักเดือนครับตัวนี้ครับจักเดือนลูกเพิ่น
เจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนนะพี่น้องว่าตัวใหญ่แท้
เจ็ดเดือนครับ ลูกเจ็ดเดือนครับผม
คุณนะ
ครับ
ถ่ายนะตึ๊ดถ่ายบางนาวตัดครับพี่น้องครับบุญเนี่ย
ครับ เจ้าไม้
แปดหมื่นห้า ซื้อสองได้สาม
ครับผม
แม่ประกันทอง
ครับผม
แม่สูงเท่าใดก็ครับ
แม่สูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบครับ
สูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบครับพี่น้องครับ โอ้ยอยากให้พี่น้องมาเบิ่งตัวจริงครับใหญ่อีหลีครับ ใหญ่ก็อยู่ในโทรศัพท์ในรูปเด้อพุ่นนะ
งามแห้งครับลูกหนาแห้ง
แปดหมื่นห้า ซื้อสองได้สามครับชุดนี้ครับ เป็นควายงามครับพี่น้องครับควายงาม ลูกแน่นหนาเลยเจ้าไม้ของแท้เบิ่งครับ พูนนะ เลี้ยงอุ่ยหุยครับ
เพิ่นท้องกับสร้างอุดรครับแม่เพิ่น ท้องสี่เดือน
ท้องสี่เดือนแล้วพี่น้องประกันท้องแล้ว
ครับผม
ตัวท้องเรียบร้อยคุณนะเขา เบิ่งเขาครับหน้าตาครับ ควายหูกระโดด
หูครับหู
โอ้เขาวงงามขนาดเลย งามขนาดครับ ซื้อสองในสามแปดหมื่นหาเด้อพี่น้องเด้อสนใจโทรมาครับสนใจโทรมา ควายดีบ่มีตำหนิหยังเบิ่งเนี่ยครับ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานบ่ครับ นี่
ครับผม
เบิ่งครับเบิ่ง
เบอร์โทรว่าถึง
นี่ เบอร์โทรเอาเบอร์โทรมาก่อนก็ได้
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
สามสามสี่
สามสามสี่
เจ็ดเจ็ดห้าสามห้า
เจ็ดห้าสามห้าเนาะ
ครับหมวดเจียงไก่ครับ
ผู้หมวดเกียงไก่ครับไปชุดต่อไปครับพี่น้องครับ
ครับไปไปเบิงแม่สาวครับบ้านแม่สาว
เป็นควายสาวเด้ครับบัดนี้ควายรุ่นเด้บัดนี้ โอ้ยงามหลายพี่น้องก็มันงามค่ะควายเพิ่น อยากไปหามาแต่ใส่ เอาตัวนี้ก้อนก็ได้นี่
ครับ
นี่ คุณน่ะ
อันนี้แม่แม่สาวได้ยี่สิบสามเดือนครับลูกเบิ่มพันล้านครับ
โอ้ยลูกเบิ่มพันล้านพี่น้อง
ครับอันนี้ลูกเบิ่มพันล้านครับผม
ใหญ่บอกได้เลยว่าใหญ่
ครับ
จักเดือนกว่าครับ
ยี่สิบสามเดือนครับ
ยี่สิบสามเดือนครับใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ครับ จักหน่อยก็สิได้ผสมได้นี่ นี่เบิ่งครับ ยี่สิบสามเดือน
อันนี้ลูก ลูกเบิ่มพันล้านครับผม
ตัวนี้เปิดไว้เท่าใดครับ
ตัวนี้เปิดไว้สี่หมื่นเก้าครับผม
สี่หมื่นเก้า
ครับ
โอ้ยพี่น้องฝ่าวโทษเด้อฝ่าวโทษเด้อพี่น้องสี่หมื่นเก้า
นี่ สี่หมื่นเก้าครับตัวนี้สี่หมื่นเก้า
ถือว่าถูกอยู่ครับถือว่าถูกครับสี่หมื่นเก้ายี่สิบสามเดือน ลูกเบิ่มพันล้าน ความสูงอยู่ที่เท่าใดครับตัวนี้
ความสูงอยู่ร้อยสี่สิบบวกลบครับ
ร้อยสี่สิบบวกลบแล้วพี่น้อง หนาดีอุ้ยอ้วนดี
แข้งแข้งขาใหญ่แห้งครับหนามึน
คุณนะเบิ้งครับ เบิ้งครับโกกหาง โกกหางถ่ายครับเบิ้งครับ เบิ้งเอาเด้อพี่น้องเด้อควายงามครับไผเบิ้งเป็นควายงามนี่ ราคาเท่าไหร่ก็ครับ สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นเก้าพันครับ
สี่หมื่นเก้าครับ
ครับผม
สี่หมื่นเก้าเด้อพี่น้อง
ต่อรองได้ครับสี่หมื่นเก้าครับผม
สี่หมื่นเก้าต่อรองได้ ลูกเบิ่มพันล้าน
ครับลูกเบิ่มพันล้าน
ยี่สิบสามเดือนนะครับยี่สิบสามเดือนโอ้ควายเชื่องดีครับ
ครับผม แมนครับ
เชื่องดีหู้ดีครับ นี่คือควายสาวเด้อพี่น้องบ่ทันได้ผสมครับ เลี้ยงไว้ทั้งแง่งทะเบิงครับนี่
แข้งขาใหญ่แห้งครับหนางาม
สายงอควายงามบ่ควรผาดบ่ควรผาดสายควายงามนี่ เบิ่งครับสัดส่วน โอ้ยเล็บงามขนาด
สีดอก
ขาใหญ่แห้งครับ
สีดอกเหล้าครับสีดอกเหล้า
อู้ขาใหญ่แห้ง เล็บนั่นหนากบๆเลยพี่น้อง เฮ้เบิ่งครับ โอ้นี่ใส่เชื่องครับ เชื่องมาทุกตัว
เชื่องครับเชื่อง
เชื่องมาทุกตัวเลย
ทุ่งวัตถุตัวครับผม
สี่หมื่นเก้าครับพี่น้องครับเปล่าจัดไปเขาคอก ราคาต่อรองได้อีกเนาะครับเนาะ
ครับผมครับ
โอ้ยงามอีหลีครับพี่น้องครับงามอีหลี ผมจะเคยเห็นควายงามครับเบิ่งครับ คนน่ะ สุดยอดอีหลีสี่หมื่นเก้า ลูกเบิ่มพันล้านครับพี่น้อง
หนังหนาใหญ่แห้งครับคนนี้ใหญ่แห้ง
ความหนาบ่ต้องห่วง ทึ่งหนาทึ่งใหญ่ถ่ายกระถ่ายสร้างคุณน่ะ
แข้ง แข้งขาใหญ่ครับสีดอกเหล้า
อู้ สี่หมื่นเก้า
เลี้ยงธรรมชาติด้วยครับบ่ได้กินหัวอาหาร
โอ้ยขนาดธรรมชาติครับพี่น้องครับ
ครับเลี้ยงธรรมชาติธรรมชาติบ้านเฮาเลยครับ
สุดยอดอีหลี สี่หมื่นเก้าลูกเบิ่มพันล้านครับตัวนี้ครับ บ่ผิดหวังแน่นอนเด้อพี่น้องเด้อบ่ผิดหวังเด้อ นี่
กล้วยธรรมชาติครับ
อยากให้มาชมตัวจริงครับอยากให้มาชมตัวจริง สุดยอดอีหลี โอ้คุณแม่มาแต่ไสเนาะบัดนี้เนาะ
มันจะเก็บเห็ด <laughs>
เก็บเห็ด เมื่อนี้บ่มีก้อยบ่ครับ <laughs> เอ้าฝากไว้นํครับสี่หมื่นเก้าลูกเบิ่มพันล้าน
ครับ
ไปโปรต่อไปครับโตต่อไปโตสุดท้ายท้ายสุด เอามาเบิงโตสุดท้ายครับสาวน้อยอีกตัวหนึ่งครับ เป็น
ลูกเพชรลำโขงครับ
ลูกเพชรลำโขงโอ้สายเพชรลำโขงครับพี่น้องครับสายเพชรลำโขง
ครับ
อายุจักเดือนครับตัวนี้
สองปีครับยี่สิบสี่เดือนสองปี
ยี่สิบสี่เดือนสองปีเต็มครับควายมีประวัติทุกตัวครับพี่น้องครับเบิงครับ
สองปีเต็ม สองปีครับ
สายเพชรลำโขงครับลูกเพชรลำโขงนี่ ยี่สิบสี่เดือน
ครับ
ใหญ่คือกันสูงดี
สูงซ้ำกันครับสูงร้อยสี่สิบคือกัน
สูงดีอ่างดีโอ้ยถ่าย ถ่าย ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้สี่สิบสองครับ
สี่หมื่นสองลูกเพชรลำโขง
ครับผม
อ้าวราคาพอฟังมาทุกตัวครับพี่น้องครับ ราคาพอฟังมาทุกตัว สี่หมื่นสองลูกเพชรลำโขง
ครับลูกเพชรลำโขง
ยี่สิบสี่เดือน นี่
พร้อมผสม
สูงเท่าไหร่ก็ครับ
สูงร้อยสี่สิบบวกลบครับ
ร้อยสี่สิบบวกลบครับพี่น้องครับ สี่หมื่นสองพันเท่านั้นโอ้ยครับ นี่บ่ควรพลาดเด้อไปหาควายงามควายงามครับพี่น้องครับ มาชมตัวจริงเลยก็ได้ครับสอสมศักดิ์ฟาร์มครับ ผู้หมวดเกียงไก่เนาะครับเนาะ
ครับผมครับ
นี่เบิ้งครับ มีรถส่งอยู่เด้อพี่น้องเด้อไผอยู่ทางไกลก็โทรมาครับ
ครับ
ลูกเพชรลำโขงท่ายาดนี่เพชรลำโขงของแท้เลย
ครับลูกเพชรลำโขงครับ แม่เพิ่นสูงร้อยสี่สิบเก้าครับแม่เพิ่น
มีแต่ควายตัวหูหูครับ นี่หาแนวนี้ไปเลี้ยงครับพี่น้องครับจังเป็นตะเลี้ยงนี่ นี่เบิ้งครับ โอ้โหเชื่องๆเลย สี่หมื่นสอง
ครับ
สาวหน่อยตัวสุดท้ายสองปีละสองปีสี่เดือนแล้วครับสองปีสี่เดือนแล้ว ใกล้สิได้ผสมแล้วมันจักปีครับผสมกล้วย สองปีกว่าป่ะ
กับสามปีประมาณอันนี้เพราะว่ามันได้อันนี้มันได้สองปีพอดีครับยี่สิบสี่เดือน
อืม
ตัวนี้
สองปีพอดีครับพี่น้องครับ
ครับ
กล้วยสมกันสิแปดสามปีเนาะ
ครับผม
ยังสิได้ผสมครับ สี่หมื่นสองพัน สี่หมื่นสองพัน ลูกเพชรลำโขง สาวหน่อยตัวสุดท้ายครับ ยี่สิบสี่เดือน นี่ไผมาควายงามครับ ฝากพิกัดมาเลยพี่น้องครับอยากชมตัวจริงครับ สอสมศักดิ์ฟาร์มครับ
เน้นส้มตัวจริงครับประเมินตัวจริงก็ได้ครับ
หรือไผอัน เบิ่งคลิปดีๆก็ตัดสินใจโทรสั่งเลยครับ มาเบิ่งอาจสิบ่ทันก็ได้เพราะว่าควายงามแห้งราคาก็ถือว่าธรรมดาครับ
ตัวจริงงามกว่าในคลิปครับแน่นอนตัวจริง
นี่ เบิ่งครับ เอาฝากไว้น้ำแน่กันแล้วกันครับมีแต่โตงามๆครับกล้วยครับพี่น้องมักตัวใด
ครับ อันนั้น
สนใจโทรมาได้ครับ
แม่ทองนางเอกไง
นี่ ตัวนี้แสนหาได้อพี่น้องครับแสนหา แม่ทองสาวทองแรกแปดเดือนแสนหา นี่ สนใจโทรมาหาผู้หมวดได้
ทองกับนครหลวงครับเพิ่น
สอสมศักดิ์ฟาร์ม สำหรับคลิปนี้บ่าวตึงเดินทางมาทายงัวอยู่พี่อำเภอเมืองครับสอสมศักดิ์ฟาร์ม มักตัวใดก็โทรมาหาผู้หมวดได้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ถ่ายหนามันงามในเบาตึง
ยกขึ้นเลยยกขึ้นเลย
หนางามครับหนาโหนก หัวบอลทอง สีดอกเหล้าครับเพิ่นใหญ่แห้ง
ยอด